โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม IPONDER นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาบอกวิธีนะครับการลงทะเบียนรับเงินนะครับ คนละครึ่งนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนเฟสแรกได้นะครับ แล้วใช้เงินหมดไปแล้วหรือว่ายังไม่หมดนะครับ แล้วก็รัฐบาลมีนโยบายแจกเพิ่มอีก 500นะครับ ก็รวมเป็น 3,500 นะครับ ไม่ใช่6,000 นะครับ ที่คนอื่นเข้าใจผิดกันนะครับ ได้ของเดิม 3,000 แล้วก็ได้ของใหม่อีก 500 เป็น 3,500 นะครับ โอเคครับอันดับแรกเราต้องเข้าไปอัปเดตแอปเป๋าตังก่อนนะครับใน App Store หรือว่า Google Store นะครับ โอเคพอเราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปที่แอปเลยครับ เราก็ใส่รหัสนะครับ ใครที่สแกนลายนิ้วมือก็สแกนลายนิ้วมือเข้าไป โอเคครับ พอเราใส่รหัสเรียบร้อยแล้วมันจะมาหน้านี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่ G Wallet นะครับ โอเค พอเราเข้ามาได้นะครับ ก็ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ ตรงสีส้มๆนี้นะครับ สิทธิ์คนละครึ่งนี้นะครับ กดใช้สิทธิ์เลยนะครับ แล้วมันก็จะถามว่าโครงการคนละครึ่งเฟส2นะครับ ท่านสามารถรับสิทธิ์เฟส2ได้มูลค่า500 บาท โดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ ถึงวันที่ 31 มีนานะครับ โอเค เราก็กด ยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะครับ นี่นะครับก็มันจะขึ้นว่ารับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส2สำเร็จนะครับ ท่านสามารถใช้สิทธิ์เฟส2ได้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกรานะครับ ก็คือเริ่มใช้สิทธิ์นะครับ วันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับ เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็การกดยืนยันนี้นะครับการกดรับสิทธิ์นะครับ ก็คือกดได้ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ